ตรงนี้ ทางแยกเข้าเขาชะเมา อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง ตรงไปจะเป็นวัดเนินต้นชันเนาะทุกคน เลี้ยวเข้ามานิดเดียว ตรงไปก็จะไปอ่างเก็บน้ำประแสได้ นิดเดียวก็จะมีทางเลี้ยวซ้าย ตรงไป รถเก๋ง รถอะไรก็มาได้นะทุกคน ไม่ชันมาก เลี้ยว ตีศอกขึ้นเขา แล้วเราก็ถึงยอดเขา วันนี้เป็นวันเทศกาล มานมัสการรอยพระพุทธบาท เขาวังไทร ศาลเจ้าพ่อมหาลาภเขาวังไทร วิวทิวทัศน์ เหมือนภาคเหนือเลย อากาศเย็นๆ หมอกบางๆ ตรงนี้เป็นเส้นทาง เดินลงไปชม ไพรได้พร้อมวิวทิวทัศน์ พระพุทธรูปกำลังปฏิสังขรณ์อยู่ ขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐาน อนุโมทนาร่วมกัน สาธุ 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 โชคดีมีชัย ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง สวัสดีก่อนนะ บ๊ายบาย